มานี่เรามานี่เราเพื่อนเอออะไรวะเฮ้ยอย่าไปอย่าไปมันคงเป็นเหตุการณ์เลวร้ายแน่นอนเฮ้ยเราไปกันดีกว่าไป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 โอ้ยไอ้พวกนี้ลำบากแค่ดีแล้วเดี๋ยวข้ามป่ากู ไปเลยน้องหมูน้อย นี่ออกมาจาก Nether แล้ว ก็ต้องไปขโมยบล็อก Minecraft มาไปทอมอ แซ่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  แฟงฟองแฟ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 งเจ็ด ตรด ตี เออ what เออ เฮ้ย ต้องหาทางกลับบ้านโอ้ยโดนมาไกลแล้วเนี่ยโคตรร้อนเลย หิวแล้วด้วยเนี่ย โอ้หิวจังเลยอาหารก็ไม่มี อือหือพี่ผมหิวแล้วอาหารไม่มีแล้วอ่ะ ผมก็หิวฉันก็หิวเหมือนกันนะไอ้แดง โอ้งั้นลงไปข้างล่างกันอย่าทำตัวเป็นเด็กทารกได้แล้ว แต่ถ้าเราเจอไปนะฉันก็ตายแล้วพี่ก็ตายฉันไป ถ้าไม่ไปประตูนั้นเลยแหละแต่ก็มาถึงแต่ที่เราต้องตายถ้าหากเราไปทางนั้นเราก็จะใช้ชีวิตสุขสบาย ไม่เป็นอย่างนั้นไอ้พวกกระโดดไป ไอ้นั่นอยู่ไปนานๆมันก็ตายหมดแหละ บอยไม่เนี่ยมันก็ตายเนี่ยไอ้พวกสองคนเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแต่ไปเนี่ยไอ้ที่ แก้ปัญหาเนี่ย กลายเป็นมาอยู่ที่นี่เนี่ย ไป โอ้ย โหโหกาดีที่เข้ามาใกล้ๆฉันนะอุรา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 สวสวสวอุรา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 เอ้ย อุราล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 า อุสวอุรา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  จ้าสว อีจ้าจ้า จ้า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 ฟิงฟิงฟิงเออจ้าซิงพิงจ้าจ้า จ้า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  จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้า จ้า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 ที่ไหนวะนี่ ดูนี่มันถ้ำเอมทิสนี่นะ เฮ้ย ซอซอเต็มแปะ ต่อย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  พวกเขายังไม่รู้ว่าเขามาที่ป่าใหญ่ ในถ้ำ สอง โอ๊ยน้ำมันปลาหมึกอะไรนั่นน่ะสู้ตัว ไปไปอุ้ย และก็เจอเหล่าหมาน้ำหรือว่าเอ็กซ์ลอทอ จะไปฆ่าแก สอดตายไปซะจมน้ำไปด้วยกันทั้งคู่นี่ละจะได้เกิดใหม่ในโลกเดิมจะได้ไม่ต้องไปอันนี้กันอีกสอดไม่เว้ยไม่อยากตายไปเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันวะ สอดกระโดดกระโดดปะกลัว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  แล้วดูข้างหลังที่ท่านที่ทุกท่านที่ทุกคนนั้นโผล่มา มันดูไม่ เฮ้ ฮะ เพิ่งจะมารู้ตัวตอนนี้อีกแล้วว่าตัวเองเข้ามาในถ้ำใหญ่อะ อะไรวะ โอ้ฉันก็ยอมรับนะว่าไอเดียนั้นมันก็ไม่ดีอะ ไอเดียนั้นมันก็จะดีเหมือนกันโอ้หิวแล้วเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเอาเพื่อนนี่มันเบอร์รี่นี่หว่ากินดูสิ อร่อยดีกว่าโอ้ยโชคดีนะเพื่อนที่ เรามาในถ้ำแห่งใหญ่แห่งนี้ ฮะ ใครวะน่ะ เอ ผู้ชำนาญ Roblox ต่อบล็อกต่อบล็อก มาครับสิไม่ใช่โรบ ไอ้สองตัวนั้นมันคืออะไรวะเนี่ย ถอยถอยถอย จริง แค่ลูกธนู ทิ้งไป นั่นน่ะ นั่นพูดเล่นไม่ใช่เหรอ พวกมันรู้ตัวอีกนะ แกรู้ไหมว่าพวกมันรู้ตัว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สองจริง ไปซะไอ้เจ้า เมาบ้าฉันจะต้องไปหาอลันวอลเกอร์ฉันจะต้องกลับไปที่คอมของฉันให้ได้อลันวอลเกอร์ .email เจ้าอูร่า ต่อยอูร่าอูร่าอยู่ตั้งนานน่ะ ว้าวนี่มันบ้านเกิดของเราดินะ ใช่แล้วอลันบ็อกเกอร์คือผู้สร้างเราขึ้นมาต่างหากเล่า จ้า เฮ้ยเราต้องเตรียมดาบให้พร้อมไอ้เจ้าหมอนั่นมันเป็นคนชั่ว ใช่เก็บก่อนเฮ้ย โปรดติดตามตอนต่อไป
Thanks for watching, guys. If you're excited to see the next episode,